ครับสวัสดีครับวันนี้พ่อครับช่างนพเนาะมื้อนี้เฮากะมาส่งงานครับมื้อนี้ก็มารีวิวงาน แนวยกมันเนาะครับ ทีมงานช่างนพมา วันนี้ก็ติดตั้งเสร็จแล้วครับ ตอนนี้กำลังทดลองระบบความสูงครับ นี่ครับครับ ประมาณนี้แหละครับ ความสูง เหลือๆครับ กับเป็นเหล็ก ล่างสี่ ออกล่างสามครับแขนค้ำล่างสาม ครับ เสากับล่างสามครับ อันนี้มาติดตั้งรุ่น แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปดเนาะครับอยู่ สามชัย ครับ ความสูง วันนี้เฮาสิบ่ลองระบบกดเนาะพี่น้องเพราะว่าไอ้มันบ่มีแนวยก นี่ครับ เอาลงเลยเลี่ยนเลี่ยนเลี่ยนเข้ามานะครับ ความสูงก็โอเคครับความสูง นะครับคงต่ำกับประมาณนี้ ขอผ่าสองเมตร สบายสบายครับผ่าสองเมตรยกได้ ลองระบบไปผ่านหน้าผ่านหลังกันนะ ผ่านหน้าผ่านหลัง ครับแยกระบบครับตัวนี้แยกระบบ ผ่านหน้าผ่านหลังยกได้โอเคครับ ฝนตกครับมื้อนี้จื้น ผ่านหลังครับผ่านหลังยกได้ครับมันมีสะดุดครับนี่คือแยกระบบของช่างนพเนาะ ครับประมาณนี้ ครับโอเค แล้วเลื่อนเข้ามา เอาสิให้เบิ่งว่า กระจังหน้าเปิดได้เนาะครับรุ่นนี้ นะครับกระจังหน้าเปิดได้ครับทำความสะอาด นะครับกระจังหน้าเปิดได้ครับกระจังหน้าเปิดได้แล้วก็จะได้ดึงแผงอยู่นี่ออกได้ครับ นะครับแผงทำความสะอาดเท่านี้ดึงสามารถดึงได้ครับ สบายสบายเลยครับเปิดเท่าบ่ได้ถอดอิหยังจักอย่างครับ ครับประมาณนี้แหละครับผู้ใดสนใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้อง ครับสวัสดีครับ